เบิ่งลองเบิ่ง
กลับหลัง
เบิ่งนะคะ
บ่ได้บ่น้องเฮ็ดนี่ให้เจ้าอยู่ที่นี่ได้เด้อเอ้าอยู่นี่ก็บ่ถืออยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน หลังจากที่มาเฮือนแล้วเนาะ ตอนนี้รัฐมาซื้ออันนี้พี่น้องเทียนกับเหล้า บ้านรัฐน่ะสิมีอีกอันนะเขาเอิ้นว่าพิธีบ่ หรือว่าประเพณีบ้านเฮานั่นแหละ ก่อนที่ว่าสิเอา ศพนะไปปราสาท หรือว่าไปส่งสการนะบ่อนที่ว่าเฮาสิอ่าเผาหรือว่ากองพรนะบ่อนเพิ่นอยู่นะเฮาก็ มาอันน่ะเขาเอิ้นหยังก็พี่น้องเสี่ยงไข่ก่อนหั้นนะ หาบ่อนเพิ่นอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าบ้านพี่น้องเฮ็ดคือกันบ่เนาะ ตอนนี้เราก็ซื้อกันไปให้ลุงเขาไปโยนไข่ปะ อ้ายคือเป็นตาแพงแท้หยังเกาะ เออยังก็ได้ยินเสียงหลานถาม <laughs> อันนี้ยินเสียง เอ้ยอีหลามางาน งานหยังเนี่ยงานงานดี
เงินเดือนดีปู่
ลุงบ่ พ่อเฒ่าปู่เนาะ เออจักความนี้เว้าเป็น
แม่
ได้เขาเจ้าไปก่อนแหละ เขาคือไปก่อนแล้วเขาเอาอยู่บ่เหล่านี่เขาได้แล้วบ่จัก
เหลานะ
ฮะ
อันหมึกต้องเข้าอ่ะโยนไข่แตกลูกแต่
เทียนเด้ ดอกไม้เด้
ได้แล้ว
เออเอาไปนำกันได้
ไปแล้ว
เจ้าบ่ไปแล้วเนาะ เขาเจ้าขาหมูบ่หมูบ่ เขาเจ้าขาหมูตัวหนึ่งพี่น้อง มาฮอดเฮือนแหละบรรยากาศน่ะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเนาะพี่น้องเพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นดอกแต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ผู้อยู่ก็สู้ต่อไปให้กำลังใจกันช่วยเหลือกันนั่นแหละพี่น้อง ส่วนหลายก็มีแต่คนในหมู่บ้านของรัฐเอง ที่ว่าเพิ่นมาแล้วก็ญาติพี่น้องทางอื่นนำมานะเพิ่นรู้จักหั้นนะ มาตุ้มมาโฮมกันเนาะ เขาเอิ้นว่าเฮือนดี <sighs> เมื่อยรัฐกะพี่น้อง เอาไว้ในสายสะอันกะว่าสิเอา เอาไว้นะข้างพ่อเฒ่าเนาะข้างพ่อเฒ่าข้างแม่เฒ่ากะบ้านรัฐน่ะบ่มีปราสาทพี่น้อง มีแต่เอาไว้ตามไร่ตามนา ยามนี้มันเปื้อนเนาะไปไกลบ่ได้ หลักก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเสี่ยงไข่หรือว่าเพิ่นโยนไข่นั่นแหละ หาบ่อนอยู่ให้น้าบ่าว อันนี้สิเป็นบ่อนพ่อเฒ่าอยู่เนาะ บ่อนนี้บ่อนพ่อเฒ่า บ่อนนะบ่อนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า หั่นแหละเสียไว้บ่อนนี้เนาะบัดนี้เฮียงกันเลย สามผู้ที่ทางออกหน้าเลยพี่น้อง
ได้เห็ดไทย
เฮ็ดหยังเฮ็ดเกลือเนาะ บ่อนนี้เป็นบ่อนเฮ็ดออก
มาเฮ็ดปวกมาแล้ว
ไผสิไผโยน
ไม่เอา
เออมีหยังแหน่เบิ่งเด้อค่ะ มีเทียนคู่หนึ่งกับข้าวปั้นกับไข่กับดอกไม้เนาะดอกไม้ธูปเทียนเบิ่งลองเบิ่ง
กลับหลังโอ้ย บ่ได้บ่น้องเฮ็ดดีให้เจ้าอยู่ที่นี่ได้เด้อเอ้าอยู่นี่ก็บ่ถืออยู่นี่จังถือ
เออบ่เห็นซ้ำถ่ายคลิปบ่ทันซ้ำเนาะ เอาคือแตกง่ายแล้วซะพออันเฒ่า
อ้าวของแนวเราอยู่ในนี่ว้าว
เออ
เออ
ปกติแล้วเขาเจ้าสิโยนเลาะไปหาเนาะอันนี้แตกปั้วเลย
เราจะอยู่ในนี่
เออเราอยากอยู่บ้านเนาะ
คนนี้คนคนนี้คนที่อยู่นี่ตกเอา
เออ มีหอดเฮ็ดอุดมสมบูรณ์บ่อนเพิ่นอยากอยู่
มันโน่นดิ
มันนอนเนาะบ่เปื้อน
จืดบ่เปื้อน
แบบนี้แหล้วพี่น้องบ้านเฮาก็ ซอยกันเนาะ คันพี่น้องในบ้านบ่ซอยกันกะ จักไผสิซอยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้านเฮาก็สามัคคีกันอีหลี ทางผู้เฒ่าเฒ่าแก่แนวโฮม ป้าลุงอ้ายเอื้อยก็ซอยกัน เขาเอิ้นว่ากองพรเนาะ อันน่ะสิเป็นรถที่เขาเจ้าอัน อันน่ะเขาเอิ้นหยังก็พี่น้องรถอันโลงศพหั้นนะ ส่งสการ ผู้ใดที่ว่ามานำหลังก็บ่ทันเนาะพี่น้องหลายอยู่กรุงเทพก็ มาบ่ทันก็
เฒ่า
บ่เป็นหยังพี่น้อง
เราจะอยู่นู่น นู่นให้นู่นนั่นหน้าของมือหน้าอัน อยู่วันอาจารย์ เชียงอะไรก็ได้เชียงกูตก พงดองก็แล้วก็พงดองแกงผ้าก็แห้งโต๊ะแล้วมันก็ยังพงดองดองดอง
เออเคยโยนแล้วบ่แตกบ่พ่อเฒ่า
โอ้ยฉัน อันนี้เห็นอยู่บ่
เห็นเฮาถ่ายบ่คัก
ได้นี่ ลุกเครื่องไข่มันอยู่
ฮะ
กระบิดมันลุกลงเครื่องไข่มันได้มันบ่ได้
เออแม่นเฮาถ่ายเฮาบ่ทันซ้ำมาตั้งใจถ่าย
จะอยู่
เออโยนดอกกี่หินแตกปั้ว อันนี้ก็สิเป็นความเชื่อของบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
โอ้
ทางใดที่ว่าเขาเจ้าอั่น
พุ่นกูตายเลยไปไว้นู่นให้พุ่นข้างหน้าชูพุ่น
เออ
โยนลงไปจนเมื่อยบ้านนี้ เท่าอัน เคน เคนพอไข่แก้ว เอามาเอาเช็ดเนาะ มันผ้าเราฮี ฉันบ่ได้เลย
บางบ่อนก็โยนบ่แตกเนาะบ่แม่นว่าสิแตกง่ายๆนะพี่น้องบางบ่อนก็โยนใส่กกไม้โยนใส่หยังก็บ่แตกโยนสูงๆก็บ่แตกหั้นนะบ่ว่าเพิ่นบ่อยากอยู่
อืม
อืม
พุ่งเต้นดองๆนะต้องบ่
เออก็จะเอาฟืนมาคักแน่เนาะ ฟืนไม้แดง เขาเอิ้นฟืนบ่
ฮัลโหล
บอกว่านต่ำก็ได้ ใหญ่เป็นน้ำครับ
ถ้าเห็นแล้วเอาเลยเลย
อันน่ะ แต่ละบ่อนแต่ละท้องถิ่นก็อาจสิบ่คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านสาวรัดน่ะขอย้ำอีกเนาะบ่มีป่าช้าพี่น้อง มีแต่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา นาผู้ใดมีอ่าป่าหรือว่ามีโนนแบบนี้นะคันแบบว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็สิเอาไว้ในข้างไร่ข้างนาเนาะ เพราะว่าบ่มีป่าช้าเลยพี่น้องคันแบบว่า ตายแบบอุบัติเหตุบ่เขาเอิ้นว่าตายโหงเนาะส่วนหลายก็สิเอาไว้อยู่ทางหลังโรงเรียนพู้นอันนั้นเป็นป่าช้าน้อย อันนี้คือแบบว่าเพิ่นตายแบบเจ็บไข้ได้พยาธิก็ไว้ตามไร่ตามนาพี่น้องถามว่าบ่ย้านบ่อันเวลาเอาไว้ตามไร่ตามนาบางคนเขาเจ้าก็ย้านผู้ย้านผีผู้บ่ย้านก็บ่ย้านพี่น้อง แต่ว่าสำหรับรัฐนะแต่ก่อนรัฐย้านเดะแต่แต่ตอนแม่เฒ่าตายหรือว่าแม่ตู้ตายนะย้าน บัดพ่อตู้ตายแล้วพ่อเฒ่าตายนะบ่ย้านบัดนี้ แล้วก็บ่ย้านเลย แต่ว่าน้าบ่าววันนี้นะก็ผู้ที่เป็นสามสามกองพรเลยเนาะอยู่เฮียงๆกัน อยู่ในข้างพายเลย เป็นโนนหินแห่ บ้านรัฐก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ละบ่อนอาจสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะก็ เราจะให้พี่น้องเบิ่งว่าก่อนที่เพิ่นสิอันน่ะ เผาศพนั่นนะเพิ่นเฮ็ดแบบใดแหน่ อยู่ฝั่งไทยน่ะสิมีอันเขาเอิ้นหยังก็เมนเมมบ่ เมมเผาศพเนาะแต่ว่าอยู่บ้านรัฐน่ะบ่มีก็ยังเห็นแหละพี่น้องวัดก็
นี่ก็ยังย่านบ่แล้วนี่ ย่านบ่ทันเพิ่นกินจกเข้าใส่ถุงยางกินมานำรถ
แล้ว มันเห็นบ่มได้ปุ๊บปุ๊บ สิโตนฮอดโลดหัวบ่ได้ได้แบบนี้ ว่าปรับใช่เลยนะ
ระวัง ระวังเด้อคะแนนน่ะไม่เสี่ยวต้นรถได้
แล้วแล้วบ่นะบ่าวบัดนี้
อืม
เออ แล้วแล้วพี่น้องปะเมื่อบัดนี้
มันเป็นจังซี่เอาอันนั้นเอาเหล็กมาใส่จ้ะ
ฮะ เขายังสิเอาเหล็กมาใส่บ่
อืม
อ้อมไว้
เอาเหล็กมาเอาไว้
อืม อันนั้นเขาเจ้าก็ตกแต่งเนาะ
อืมบ่ได้เอาอันบ่ได้เอาเหล็กมาใส่บ่ หรือแนวใด
เฮ็ดแบบนี้เลยบ่
แต่เอา
อืม
ผ่าบ่
คือว่าเพิ่นบ่มีหลัก
นี่พี่น้องบอนไว้อัน น้าบ่าวก็ไว้บอนนี้เนาะพอดีทางออกหน้าเลยนี่ทางที่พี่น้องคุ้นเคยเลย พ่อเฒ่าอยู่บอนนี้พ่อเฒ่าอยู่แคมทางเลย อยู่ใกล้กับน้องเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนนะแม่เฒ่าหรือว่าแม่ตู่รัฐนะเพิ่นเสียแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากอยู่ข้างน้องอยากเฝ้าน้องปลานะอยากอยู่ใกล้น้อง ก็เลยแบบว่าเอาไว้อยู่บอนนี้แล้วบัดทีนี้ก็พ่อเฒ่าเสียก็ไว้บอนนี้ น้าบ่าวก็เสียก็เอาไว้บอนนี้คือกันเนาะ แบบนี้แหละพี่น้องฮีตฮีตคองประเพณีบ้านเฮาเนาะ อาจสิบ่คือกันเนาะพี่น้องบางพื้นที่ก็ ก็อย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้แล้วก็สิขอไปซอยเวียกเพิ่นก่อนบัดนี้ เบิ่งทางนี้แล้วก็ไปเบิ่งทางพุ่นนำเนาะ ป่ะพี่น้องมาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นแต่งแนวกินเนาะบ้านลัดนะคันยามมีเงินดีแบบนี้นะชาวบ้านเขาเจ้าก็ซอยกันแต่งอยู่แต่งกิน คืออย่างที่พี่น้องเห็น เขาเจ้าซอยกันเบิดเลยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินล้างถ้วยล้างบวง เพราะว่ามันเป็นเวียกงานที่ว่าบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดนะพี่น้อง เกิดแล้วก็ต้องซอยเหลือกันบ่เหยียบแมงมุมเดี๋ยวนี้นะเออแม่นอีหลี
เออชาวตะวันใต้เจ้าวังใดนี่ว่า
บรรยากาศในงานพี่น้อง มีแต่ชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องซอยกัน เพราะว่าอีกจักหน่อยก็ไปส่งสการแล้วพี่น้อง เพราะว่าเอาลงมื้อนี้เลยบ่ได้ท่ามื้ออื่น คันว่าญาติพี่น้องที่ว่ามาแต่กรุงเทพมาบ่ทันก็คือแบบว่าท่าบัดอันแจกข้าวพู้นแหละพี่น้อง เวลามันกระชั้นชิดเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อห่อข้าวประดับดิน มื้อก็เป็นมื้อบุญเฮ็ดบุญโรงทานอีกอะนะ และอย่างหนึ่งมื้อนี้มันเป็นมื้อวันคาน มื้อปลง มื้ออานาส่งสการเนาะ เพราะว่าบ้านลัดเขาเจ้าก็เลือกมื้อเดะ คันเป็นวันอ่อนเพิ่นก็สิบ่เอาลงป่า คันวันแข็งก็เอาลงหั้นนะ ก็สิเป็นวันอังคารกับวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์แหละประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็นอานาแม่ครัวเนาะที่ว่าซอยกัน ส่วนหลายชาวบ้านเขาเจ้าก็ซอยกันเบิดพี่น้อง คันเป็นงานเฮือนดีนี่นะบ่มีไผเกี่ยงเนาะ แบบซอยกันมีหยังก็ซอยกันบ่ได้จ้างแม่ครัวแล้วก็บ่ได้อันจ้างเขาเจ้าเฮ็ดเวียกอิหยังหั้นนะซอยกันเบิดบ้านเราเป็นแบบนี้แหละ มาตุ้มมาโฮมกันก็อบอุ่นพี่น้องบรรยากาศมันก็สิบ่เงียบเหงา โชคดีก็คือเราได้มาบ้านแหละพี่น้อง ก็คือว่ามีบุญอยู่เนาะเพิ่นก็ได้มาได้มามาอยู่บ้านนั่นแหละพี่น้องมาบ้านเราเนาะ คันว่าอยู่พุ่นก็มันอาจสิเงียบเหงานะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าญาติพี่น้องทางพี่ก็ไกลแหน่นะไปบ่ฮอดหั้นนะถ้ามามาพี่บัดมันก็อบอุ่นไปแนวหนึ่งเนาะก็นั่นแหละ อย่างที่พี่น้องเห็นไปะ